สวัสดีครับนี่เช้าวันเสาร์แล้วครับนี่ผมกำลังจะ ขับรถไปซื้อเกียร์หน่อยครับมีคนประกาศขายเกียร์86ครับ แล้วเราเนี่ยเคยมีเกียร์อยู่2ลูกครับผมวางไว้หลังบ้านแล้วทีนี้คลุมเอาไว้แล้วปรากฏว่าไอ้ผ้าที่คลุมผ้ายางที่คลุมเนี่ยมันหลุดออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แล้วฝนมันตกทีนี้น้ำก็เลย เข้าไปในเกียร์เต็มเลยครับ ก็2ลูกนะก็ใช้งานต่อไม่ได้ฮะ ต้องบิ้วใหม่ทีนี้ พอดีตอนนี้เนี่ยต้องใช้แล้วรถคันใหม่มาครับก็เลย ต้องหาเกียร์มาใส่จะบิ้วใหม่ก็เสียเวลาเนี่ยพอดีมีคนในเมืองเนี่ยประกาศขายเกียร์ก็เลยเดี๋ยวลองไปดูหน่อยถ้าเกิดว่ามันใช้ได้เนี่ยก็ ประหยัดเวลาไปฮะ ตอนแรกจะมาซื้อเกียร์เฉยๆครับแต่ปรากฏว่าเกียร์เขาเนี่ยยังติดอยู่กับเครื่องผลสรุปว่าเอามาทั้งเครื่องทั้งเกียร์เลยครับ เครื่องกับเกียร์เขาก็ขายให้มาถูกๆครับผม ก็ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องแคมเดี่ยวแต่เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ที่เราใช้ได้โอเคครับเดี๋ยวเอาไป drop ที่ shop ฮะ นี่ยก เกียร์ลงมาแล้วครับที่เราต้องใช้เนี่ยคือเกียร์ครับผมแล้วก็ คานเกียร์ครับ ไอตัวนี้ก็ด้วยต้องใช้ด้วยเหมือนกันครับอันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ อันนี้เนี่ยได้ใช้ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่ง ก็ได้ใช้เหมือนกันครับ ส่วน บล็อก กับ ฝาสูบนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ 4AC ครับผมเป็นแคมเดี่ยว ที่ญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันเรียกว่า 3AU ครับ ตอนนี้เกียร์หายากครับที่อเมริกาครับพังหมดแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ช็อปนะครับวันนี้ก็เข้ามาทำรถนิดหน่อยฮะก็เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนิดนึง ว่าทำอะไรบ้างนะครับ แซดตอนนี้ก็รอก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวจะซ่อมให้ แก้มหลังที่ถูกตัดไปครับ นี่นะครับ อันนี้คือแก้มที่ ซื้อมาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเลาะซับในออก นี่นะครับซับในก็คือ พวกเหล็กตัวนี้ครับเราจะเอาแต่ ตัวผิวด้านนอกมันเฉยๆครับ ก็เดี๋ยวจะแงะมันออกมาครับผมเจาะ ที่มันเชื่อมอาร์คเอาไว้ครับเนี่ยครับจุดพวกนี้ เจาะมันออกมา โอเคครับหลุดแล้วครับรูสุดท้าย <laughs> นี่ก็เจาะซะพรุนเลยนะครับ ก็เจาะ รอยอาร์คที่เขา เชื่อมมานะครับนี่ก็หลุดแล้วครับ เย่หลุดแล้วครับ นี่เราก็เอาแผ่นนี้ไปใช้ต่อได้นะครับไปแปะครับผม มีรอยบุบตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเอาไปแต่งแล้วเดี๋ยวเอาไปแปะไปปะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ครับวันนี้เข้ามาที่ shop นิดนึงแล้วก็เข้ามา ดูรถเช็ครถทำรถหน่อยครับนี่เอารถ แพนด้า <laughs> สีเทาดำ ออกมาล้างนะครับมาฉีดน้ำล้างนิดนึงเดี๋ยวจะเอาคันสีเงินเนี่ยออกมาฉีดล้างห้องเครื่องหน่อยนึง ให้สะอาดหน่อยฮะโอเคครับ เดี๋ยวเข็นคันนี้ออกไปล้างข้างนอกนะครับ นี่เอาออกมาล้างครั้งแรกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือตั้งใจจะมาล้าง ห้องเครื่องครับ ล้างให้สะอาดแล้วเดี๋ยว ได้ทำสีหรืออะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งฮะ อันนี้ตัดชิ้นส่วนที่จะมาปะแล้วนะครับเดี๋ยว รอประกบอีกทีหนึ่งฮะเดี๋ยวล้างให้สะอาดกันฮะ นี่เอาเข็นออกมาตากแดดให้แห้งนะครับ นี่ก็ฉีดทั้งข้างในข้างนอกเลยนะครับข้างในนี่ก็สกปรกพอสมควรก็เลยฉีดล้างให้หมดเลยครับ เพราะว่าภายในมันเปื่อยอยู่แล้วครับ นี่ไม่ได้ออกมาข้างนอกนานมากครับ วันนี้มีรถมาหลายคันครับ
I got 15, so good. It's not. Just tell Zach the name of the person.
นี่ก็มี เพื่อนของเพื่อนเขาเอารถมาถ่ายรูปเล่นกันครับ มี Viper Corvette นะครับ Oh yeah. วันนี้คนมาที่ shop กันเยอะเหมือนกันครับ นี่ก็รถ เพื่อนใน shop เหมือนกันฮะ นี่นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเอารถออกมาล้างนะฮะ แล้วก็รถกลับเข้าไป โอเคครับ เดี๋ยว พาไปดูอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับผม มีรถ86อีกคันหนึ่งที่กำลังจะทำครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ <laughs> นี่แวะมาดูรถ 86 ครับผม อันนี้เป็นรถ 86 อีกคันหนึ่งของผมนะฮะ อันนี้อยู่ที่ Body Shop ครับ คันนี้คือรถ86 เต้าหู้คันแรกของผมครับผม อันนี้ผมถอดทุกอย่างแล้วก็เอามา drop ไว้ที่ Body Shop นะครับ drop ไว้ น่าจะสัก 2-3 ปีแล้วครับ นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ <laughs> เร็วๆนี้ครับผม ตอนเอามายังสนิมไม่เยอะนี่สนิม เยอะขึ้นครับผม ก็เดี๋ยวจะทำสีฮะ คันนี้ทำสีขาวครับผม โอเค นี่แวะมาดูเฉยๆฮะ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ผมถอดทุกอย่างออกไปหมดแล้วครับ ตัวถัง ae86 ครับผม ฝากระโปรงยังดีอยู่ครับ วนดูฮะ นี่ก็ register ครั้งสุดท้ายปี 2012 ครับผม นี่ 2020 แล้วครับ นี่ก็มี ของนิดหน่อยนะครับ <laughs> นี่นะครับ มี <laughs> สติกเกอร์เต้าหู้ยังอยู่เลยครับ สติกเกอร์เต้าหู้ที่ประตูนะครับ แก้มอยู่ข้างหลังครับผมแก้มซ้ายขวา โอเค เป็นโครงฮะ ก็ทรงก็ยังได้อยู่ครับโอเคแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้แวะมาดูใหม่ฮะ
Catch here, goes in the water.
All right, ready? Go.